พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาให้1 ล้านบาทเพื่อดำเนินกิจการ จัดตั้งโรงเรียน พระราชทานให้กับท่านผู้หญิงดุษฎีมาลามาลากุล
ลงท้ายเราเองจะต้องเป็นแมลงหวี่ เป็นตัวที่ทำให้เกิดผลสำเร็จ จึงได้ให้ตั้งโรงเรียนที่เป็นกลางๆเรียกว่า โรงเรียนราชประชาสมาสัย โดยให้มูลนิธิราชประชาสมาสัยรับเป็นธุระ
ต่อมา องค์การอนามัยโลกได้ถวายพระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทำให้ประเทศไทยสามารถควบคุมโรคเรื้อนได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
มีคนก็มาฟ้องบอกว่าเนี่ยดูสิ โรงเรียนที่พระหัวทรงสร้างขึ้นให้สำหรับคนเด็กโรคเรื้อนทำให้กลายเป็นเด็กดีเข้าไปหมด ผมวันนี้แหละคือพระบรมราโชบาทพระเจ้าอยู่หัวแล้ว นะไม่ใช่โรคเรื้อน หมดไปแล้วนะแล้ว คนลูกคนดีก็เข้าไม่ได้เป็นไปได้ยังไงนี่เวลานี้กาลเวลาเป็นผู้ที่พิสูจน์ออกมาให้เห็นเลย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่า เดิมทีนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยจะครองราชสมบัติเพียงชั่วระยะเวลาจัดงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลให้สมพระเกียรติเท่านั้น แต่แล้วความจงรักภักดีของประชาชนนั้นเอง ที่เหนี่ยวรั้งพระองค์ไว้
ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
อหิวาระบาดอีกแล้ว มากมายก่ายกองเหมือนกันที่เขาเรียกว่าโรคหากินเนี่ย นะมากมากเพราะอะไรเพราะว่าวัคซีน เครื่องจะผลิตวัคซีนก็ไม่มีพอมีสถานตะวภาแห่งเดียว
จากพระบรมราโชบายที่ทรงสนับสนุนการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เครื่องผลิตวัคซีนจากเงินพระราชทานและเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลของประชาชน ทำให้สามารถจัดซื้อเครื่องผลิตวัคซีนพระราชทานแก่หลายหน่วยงาน อาทิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารบก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลศิริราช
มีหมอที่ศิริราชทดลองทำน้ำเกลือเนี่ยแต่ว่า ขวดก็ไม่มีเรายังผลิตขวดไม่ได้ นะเติมน้ำเกลือใส่ขวดแล้วก็ต้องเอาขวดนั้นนะไปฆ่าเชื้อก็ไม่มีที่เรียกโอโตเคลฟก็ไม่มี ก็ต้องสั่งซื้อจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยจะเอาเงินที่ไหนพี่หัวก็ทรงประชาสัมพันธ์ นะพี่หัวก็ทรงซื้อให้เลย
ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงตัวอย่างสิ่งที่พระราชทานไว้เพื่อบรรเทาปัญหาด้านสาธารณสุขของบ้านเมืองเรา จะเห็นได้ว่าวิธีที่ทรงใช้ครอบคลุมทั้งการแก้ปัญหาระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว รวมทั้งผลกระทบข้างเคียงของการเกิดโรค ทั้งแก่ตัวผู้ป่วยเองคนในครอบครัวและสังคมโดยรวม
เมื่อข้าพเจ้าเป็นนักเรียนอยู่ในยุโรป ข้าพเจ้าไม่เคยตระหนักว่า ประเทศของข้าพเจ้าคืออะไร และเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าแค่ไหน ไม่ทราบ ตราบจนกระทั่ง ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะรักประชาชนของข้าพเจ้า เมื่อได้ติดต่อกับเขาเหล่านั้น ซึ่งทำให้ข้าพเจ้าสำนึกในความรักอันมีค่ายิ่ง ข้าพเจ้าไม่เป็นโรคคิดถึงบ้านที่จริงจังอะไรนัก แต่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้โดยการทำงานที่นี่ว่า ที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้ คือการที่ได้อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า นั่นคือ คนไทยทั้งปวง
จากพระราชประวัติเราจะพบว่าทรงเจริญพระชันษาในต่างแดน อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระราชภาระแห่งพระฐานะพระประมุขของประเทศ จึงเอาพระราชฤทัยใส่ที่จะทรงทำความรู้จักกับราษฎรของพระองค์
ตั้งแต่ปี 2507 เทือกเขาตระหง่านทึบ ผาสูงชันหลายแห่ง ได้มีโอกาสรับเสด็จพระเจ้าแผ่นดินพร้อมคณะผู้ติดตามหลากหลายวัย หลายครั้งหลายครา
ท่านจะทรงถามว่าแมวเนี่ยเดินเท่าไหร่ พอทราบว่าแมวเดินเท่าไหร่ท่านต้องพระราชดำเนินให้เร็วกว่า เร็วกว่าจนเรียกว่าเข้าที่
ระยะทางและความสูงชันไม่เพียงกินเวลาในการเดินเท้าเท่านั้น แต่ลดทอนเรี่ยวแรงของคณะผู้ติดตามไปด้วย
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนเดียวที่เดินตามพระองค์ท่าน พอจะ แหงนไปมองข้างบน พอแหงนไปมองข้างบนใจเสียก็เป็นลมเลย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต้องก้ม ไปเรียกว่าคว้าช่วยพี่สิกชัยไว้ แล้วพวกเราก็พยุงมั่งแบกกันมั่งนะฮะจนขึ้นมาหน้าผา จนได้
พวกที่ติดตาม เสด็จเนี่ยบางคนน้ำลายฟอด น้ำลายฟอด บางคนก็เวลาพูดวิทยุก็แห่ แห่ ท่านก็ชอบแย่นะโทรวิทยุเข้ามาเป็นยังไงบ้าง ก็มีเสียงหอบตามมาเป็นทุกทีก็ทรงพระเกษมสำราญ
การเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรตามภาคต่างๆในช่วงแรกนั้น คล้ายกับทรงสำรวจพื้นที่และตรวจสอบปัญหาของราษฎรด้วยพระองค์เอง เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเวลาต่อมา
อันนี้ทำให้ท่านได้ทรงทราบ ลักษณะภูมิประเทศ ทราบความเป็นอยู่ของประชาชน ทราบถึงปัญหาของประชาชนของไทยในภาคต่างๆ ว่ามีความแตกต่างกัน อย่างมากนะครับ
พอถึงเวลาพัก เพื่อพักเสวยพระกยาหารกลางวันเนี่ย เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดแต่ว่าไม่ใช่เที่ยงนะประมาณบ่าย 2 โมง
เส้นทางเสด็จแต่ละครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นรัชกาล ยังไม่มีการพัฒนาเส้นทางคมนาคม หลายแห่งอยู่บนยอดเขาสูงมีทางเข้าเพียงทางเดียวคือจากฟากฟ้า หลายแห่งซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกของขุนเขา หลายแห่งมีถนนหากแต่เป็นดินลูกรังขรุขระและฟุ้งตลบไปด้วยฝุ่น
พวกเราที่เคยติดตามไม่ค่อยเป็นไรแต่เป็นข้าราชการฝ่ายจังหวัดเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดพวกอะไรที่ตามเสด็จเนี่ยผมเดินตามไปเห็นนั่งหน้าเหลือง จะเป็นลมไม่เป็นลมนั่งอยู่เป็นแถวเวลาเดินขึ้นดอย
ทุกถิ่นฐานที่เสด็จพระราชดำเนินจะทรงพบสองมือหยาบกร้านประสานขึ้นพนมท่วมหัว บางคนนำผ้าผืนที่ดีสุดในบ้านปูเรียงรายบนพื้นดิน รอรองรับพระบาทของพระเจ้าแผ่นดิน
ผ้าส่วนนั้นเขาจะไม่ได้เอาไปใช้เลยนะ ผ้าส่วนนั้นเขาจะไม่ได้ไปใช้ ไม่ได้เอาไปซักไม่ได้เอาไปใช้นะเขาจะพับเก็บรักษาอย่างดีไว้ที่หิ้งพระด้วย แล้ววันโกนวันพระนี่เขาก็หักดอกไม้บูชาคารวะและลึกถึงบุญคุณของพระองค์ท่าน
ศรัทธาสูงสุด บันดาลให้ราษฎรโน้มศีรษะของตนสู่พระบาทของกษัตริย์หนุ่ม เพื่อสัมผัสสิริมงคลสำหรับชีวิตที่ยากไร้